การเสียชีวิตของนักปีนเขาแห่งภูเขาเอเวอเรสต์นั้น เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าไม่ได้เกิดจากความหนาว และศพของนักปีนเขามักจะไม่มีการเก็บกู้ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าอยากรู้ช่วยกด subscribe กันนิด กดไลค์กันหน่อย แอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับภูเขาที่สูงที่สุดในโลกที่อยู่บนพื้นดิน อย่างเอเวอเรสต์กันก่อนครับ ใช่ครับ เฉพาะบนพื้นดิน นั่นหมายความว่ามีภูเขาที่สูงกว่าอยู่นะ แต่อยู่ในทะเลนู่นน่ะ โดยความสูงของเอเวอเรสต์นั้นวัดจากฐานหรือภาษาชาวบ้านที่เรียกว่าเนิน เอเวอเรสต์จะมีความสูง แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมตรครับ หรือประมาณ แปดจุดแปด กิโลเมตรโดยประมาณ คือไอ้ที่แอดบอกว่าโดยประมาณเนี่ย เพราะภูเขาที่เราเห็นเห็นกันอยู่ สามารถสูงขึ้นหรือเตี้ยลงได้ครับ จากสภาวะแวดล้อมทางธรรมชาติต่างๆ หรือไม่ก็อาจจะมีเด็กมือบอนไปตัดยอดเขาทิ้งอะนะ เอเวอเรสต์นั้นเป็นภูเขาที่อยู่ในประเทศเนปาลครับ และได้ฉายาว่าอัญมณีบนมงกุฎแห่งเนปาล และด้วยความที่เอเวอเรสต์นั้นเป็นภูเขาที่อยู่ระหว่างประเทศเนปาลและประเทศจีนครับ จึงทำให้มีชื่อเรียกหลากหลายมาก เพื่อนๆบางคนอาจงง เฮ้ยแอด มันอยู่ระหว่างเนปาลกับทิเบตไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่จีน คือทิเบตเป็นเขตปกครองตนเองของประเทศจีนครับ จบนะ ชื่อของภูเขาเอเวอเรสต์ ชาวทิเบตจะเรียกว่าโชโมลังมาครับ ซึ่งแปลว่ามารดาแห่งโลก ส่วนชาวจีนเนี่ยจะเรียกว่าแชงโมแฟง ถ้าแอดออกเสียงผิดเนี่ยขออภัยอย่างยิ่งยวดนะครับ ส่วนความหมายก็คล้ายๆกัน คือพระแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ครับ ด้วยมนต์เสน่ห์ทั้งความสวยงามและความอันตราย จึงเป็นที่ที่เหล่านักปีนเขาต้องการจะมาท้าทายครับ นับตั้งแต่มีการจดบันทึกการเสียชีวิตของนักปีนเขาในปี หนึ่งเก้าสองสอง ก็มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามร้อย คนละ แต่เมื่อเทียบกับจำนวนผู้ที่สามารถปีนถึงยอดเขาเอเวอเรสต์สำเร็จ ถือว่าน้อยมากๆครับ กับความอันตรายของเอเวอเรสต์ เพราะมีคนพยายามปีนมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน และในนั้นพวกเขาไปถึงจุดสุดยอดของภูเขาถึง ห้าพัน คน โดยครั้งแรกที่มีการบันทึกว่ามีนักปีนเขาขึ้นไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ได้นั้น เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าห้าสาม โดยนายเทงติน นองเกล ชาวเนปาล และนายเอ็ดมันด์เฮลารี ชาวนิวซีแลนด์ แล้วนักปีนเขากว่า สามร้อย คนเสียชีวิตได้ยังไง เราต้องมาทำความรู้จักกับจุดอันตรายของภูเขาเอเวอเรสต์กันก่อน จุดแรกคือแม่น้ำน้ำแข็งที่ชื่อว่าคุมบูครับ คุมบูเป็นแม่น้ำน้ำแข็งที่ยาวขึ้นไปถึงบนเอเวอเรสต์ เป็นเส้นทางที่ง่ายและสั้นที่สุด ครับเพื่อนๆฟังไม่ผิด ง่าย แต่ง่ายในที่นี้เนี่ยเป็นความง่ายในเชิงเส้นทางที่ไปถึงยอดครับ คือสั้นที่สุดและปลอดภัยที่สุดนั่นแหละ แต่ถึงแบบนั้นในเชิงความอันตราย แม่น้ำน้ำแข็งคุมบู นั่นก็เป็นจุดที่ฆ่าชีวิตนักเดินเขากว่า สิบห้า คน แล้วมันอันตรายยังไง ขึ้นชื่อว่าแม่น้ำก็ต้องมีความลึกครับ ความลึกของแม่น้ำน้ำแข็งเนี่ยมีความลึกถึง สี่สิบห้า เมตร แต่ก็คงไม่มีคนตายเพราะจมน้ำลึกอะนะ ก็นี่มันน้ำแข็ง ครับ ไม่มีคนตายเพราะจมน้ำ แต่พวกเขาตายเพราะการตกรอยแยกระหว่างน้ำแข็ง เพื่อนๆบางคนอาจตกใจว่า เอ้า แล้วไม่หาเส้นทางบนน้ำแข็งที่มันปลอดภัยล่ะ แอดก็ต้องขอตอบว่า ไม่มีครับ เนื่องจากแม่น้ำคุมบูมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คือมันไหลลงมาสู่พื้นตลอดเวลาครับ ดังนั้นรูปร่างและรอยแยกของแม่น้ำคุมบูนี้จะไม่เหมือนเดิม แค่ผ่านไปวันเดียว ทัศนวิสัยทั้งหมดก็เปลี่ยนแปลงแล้วครับ และจุดที่สองที่อันตรายกว่า คือจุดที่เรียกว่า Dead Zone Dead Zone คือจุดที่อยู่สูงกว่า แปดร้อย เมตร หรือ แปด กิโลเมตร ของความสูงของภูเขานั่นเองครับ แล้วทำไมจุดนี้ถึงเรียกว่า Dead Zone นั่นเป็นเพราะนับตั้งแต่จุดนี้ไป ออกซิเจนจะมีอยู่น้อยมากๆครับ โดยที่ความสูงช่วง ห้าพัน เมตร หรือ ห้า กิโลเมตร ออกซิเจนจะมีน้อยกว่าที่พื้นดินถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และช่วงความสูงใน Dead Zone ปริมาณของออกซิเจนจะลดลงเหลือเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากออกซิเจนที่พื้นดิน ซึ่งนั่นน้อยมากๆครับ ทำให้นักปีนเขาต้องพกถังออกซิเจนไปในการปีนเขาเอเวอเรสต์ และถ้าเหล่านักปีนเขาเกิดขาดออกซิเจนกลางทาง พวกเขาก็เหมือนก้าวขาเข้าไปในนรกแล้วหนึ่งก้าว แต่ก็ไม่ใช่แบบขาดอากาศหายใจอักอักอักแล้วก็ตายนะครับ นักปีนเขาที่เสียชีวิตจากการขาดออกซิเจน จะเจอกับอาการเหล่านี้ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตครับ อาการแรก ความอ่อนเพลียเหนื่อยล้า ตามตัวเลยครับ เนื่องจากการปีนเขานั้นต้องใช้พลังงานอย่างมาก เมื่อใช้พลังงานมากก็ต้องใช้ออกซิเจนมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนเขาเอเวอเรสต์ พวกเขาใช้พลังงานมากครับ แต่กลับได้รับออกซิเจนน้อย ทำให้เหล่านักปีนเขาเกิดอาการเหนื่อยล้า เมื่ออาการเหนื่อยล้ามากขึ้นถึงขีดสุด พวกเขาก็จะหยุดเดินทางครับ และด้วยความเหนื่อยล้าที่สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาก็จะหลับไป แล้วไม่ตื่นขึ้นเลย อาการถัดมาเมาภูเขาครับ ก็เหมือนเราเมารถเมาเรือเมาเครื่องบินนั่นแหละครับ อาการก็จะมีปวดศีรษะคลื่นไส้เบื่ออาหาร และในบางกรณีก็จะมีการอาเจียนและเหนื่อยล้า หากเป็นมากๆ และไม่ได้รับการพักผ่อน หรือลงสู่ระดับความสูงที่ต่ำกว่า สุดท้ายพวกเขาจะเสียชีวิตครับ อาการที่สาม อาการปอดบวมครับ เกิดจากการสะสมของของเหลวในปอด สิ่งนี้นำไปสู่การหายใจไม่ออกครับ และจะมีอาการไอแห้งๆต่อเนื่องด้วย และไออาการไอต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้เกิดของเหลวสีขาว คล้ายน้ำ มีฟอง เกิดขึ้นมาในปอดครับ แถมการไอบางครั้งหากมันรุนแรงมาก อาจทำให้ซี่โครงหักได้ และเมื่อของเหลวสีขาวสะสมมากจนเกินไปในปอด สุดท้ายนักเดินเขาคนนั้นจะน้ำท่วมปอดเสียชีวิตครับ และอาการสุดท้ายอาการบวมน้ำในสมอง เกิดจากการที่ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอครับ หากสมองไม่ได้รับออกซิเจนที่เพียงพอ สมองจะเริ่มมีอาการบวม อาการนี้อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ปวดศีรษะอย่างรุนแรง สับสน สูญเสียการทรงตัว รวมถึงมีปัญหาในการคิดและหาเหตุผล สมองที่ขาดออกซิเจน อาจทำให้นักปีนเขาเข้าสู่อาการเพ้อครับ ในสภาวะนี้การตัดสินใจของนักปีนเขาที่ขาดออกซิเจนจะเริ่มบกพร่อง และพวกเขามักจะทำสิ่งแปลกๆ เช่นถอดเสื้อผ้าหรือพูดคุยกับเพื่อนในจินตนาการ และหลังจากนั้นก็จะเข้าขั้นโคม่าและเสียชีวิตในที่สุด อาการทั้งหมดนี้เกิดในสภาวะเฉียบพลันครับ เกิดในช่วงเวลาสั้นๆภายในไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งถ้าเทียบกับระยะเวลาในการปีนเขาแล้ว มันถือว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นเร็วมากๆ และอย่างที่แอดบอก ทั้งหมดนี้เกิดจากการขาดออกซิเจนเป็นต้นเหตุ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าถึง หนึ่งร้อยสิบสาม คน ดังนั้นในการปีนภูเขาเอเวอเรสต์ในช่วงสุดท้ายนั้น เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด เหล่านักปีนเขาจะพยายามใช้เวลาใน dead zone ให้น้อยที่สุด เพื่อกลับมาสู่จุดปลอดภัยครับ ส่วนสาเหตุรองลงมาคือการเสียชีวิตจากสภาวะแวดล้อมทางธรรมชาติครับ อย่างเช่น ตกลงไปในรอยแยกของแม่น้ำคุมบู ที่แอดอธิบายไว้ตอนแรกอะนะ ลืมกันยัง เสียชีวิตจากหิมะถล่ม ตกลงไปในรอยแยกระหว่างทาง ซึ่งผู้เสียชีวิตจากสาเหตุเหล่านี้มีจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยสาม คน สาเหตุถัดมาคืออาการบาดเจ็บครับ เนื่องจากร่างกายที่อ่อนล้า แค่การล้มเบาๆ ก็อาจทำให้เกิดบาดแผลฉกรรจ์ได้ครับ และเมื่อเกิดแผลฉกรรจ์เหล่านักปีนเขาก็มักจะตัดสินใจผิดพลาด อย่างการไม่หยุดการปีนเขา จนอาการบาดเจ็บหนักขึ้น จนทำให้นักปีนเขาคนนั้นไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในท้ายที่สุด สุดท้ายเขาก็ต้องเสียชีวิตจากบาดแผลเหล่านั้น ซึ่งมีมากกว่า เจ็ดสิบเอ็ด คนเลยทีเดียว และสาเหตุสุดท้ายคือ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ก็หายสาบสูญบ้าง ไม่ก็ไม่เจอศพ ไม่ทราบสาเหตุการตายที่แน่นอนครับ ทั้งนี้ตัวเลขที่แอดอ้างอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ก็หนีจากนี้ไม่มากนะครับ แล้วเมื่อนักปีนเขาเสียชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นกับศพนักปีนเขาเหล่านั้น ง่ายๆครับ ก็ทิ้งศพไว้อย่างนั้นแหละ มันมีหลายสาเหตุครับที่ต้องทิ้งศพไว้แบบนั้น สาเหตุแรก ความเสี่ยง หากนักปีนเขาไปกันเป็นกลุ่ม เมื่อมีสมาชิกสักคนเกิดเสียชีวิต พวกเขาไม่สามารถขนย้ายศพได้ครับ อย่างที่บอกว่าการปีนเขานั้นมีอันตรายมาก และความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เมื่อมีผู้เสียชีวิตนักปีนเขาจะไม่แบกศพลงมาครับ เพราะนั่นคือการเพิ่มความเสี่ยงที่อาจทำให้มีผู้เสียชีวิตมากขึ้น สาเหตุต่อมาที่ฟังไม่ค่อยขึ้น คือทิ้งศพไว้เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงเส้นทางครับ เพื่อนๆลองจินตนาการนะ เดินมาแล้วเจอศพแล้วก็แบบว่าอะมาถูกทางแล้ว คือใครจะมีอารมณ์แบบนั้นครับ แต่ก็ว่าไม่ได้ครับ เพราะในความไม่ make sense นี้ศพบางศพก็เป็นตัวบอกทิศทางได้เป็นอย่างดีครับ และสาเหตุสุดท้ายก็คือไม่มีตังค์ครับ ตรงๆกันเลยทีเดียวเชียว การเก็บกู้ศพของผู้เสียชีวิตนั้นใช้เงินจำนวนมหาศาลครับ ใช้ทั้งคนทั้งเฮลิคอปเตอร์ แค่ค่าชั่วโมงบินของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็มหาศาลและสิ่งเหล่านี้ค่าใช้จ่ายสูงครับ เพราะคนที่เขาต้องไปเก็บกู้ร่างกายผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ต้องเข้าไปสู่ความเสี่ยงเองด้วย ก็นะ ไม่มีใครที่จะยอมเสี่ยงชีวิตไปฟรีๆหรอกครับ ยิ่งถ้าศพอยู่ในเขต dead zone นี่ยิ่งแล้วใหญ่ แพงหูดับกันเลยทีเดียวเชียว แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีการเก็บกู้นะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็ได้มีการเก็บกู้ร่างของนักปีนเขาที่เสียชีวิตหลายร่าง แต่แน่นอนสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการกุศลนะนะ และเพราะความยากค่าใช้จ่ายที่สูงและอันตราย เอเวอเรสต์จึงมีศพของผู้เสียชีวิตตกค้างอยู่มากกว่า สองร้อย ศพ แม้จะอันตราย แต่ด้วยมนต์เสน่ห์ของภูเขาที่สูงที่สุดในโลก เอเวอเรสต์ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีเหล่านักปีนเขาทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่น ดาหน้าเข้าไปเยือนยังดินแดนมรณะนี้กันอย่างไม่ขาดสาย และเพื่อนๆล่ะครับ สักครั้งในชีวิตอยากจะไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกใบนี้ไหม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากฟังเรื่องอะไรก็ซิบบอกแอดได้นะ เดี๋ยวแอดหาข้อมูลมาเล่าให้ฟัง สำหรับคลิปนี้จอลาลีไปแล้ว สวัสดีครับ